ก็ เอาจนได้เนาะ เราไปดูอุปกรณ์อะไรกัน นะฮะ เหลือแต่ใส่ไปเรื่อยนะครับพอดีเพิ่งทำเสร็จเองนะครับไม่มีเวลาเลยนะครับมัวแต่ไปทำชุดกลึงชุดเลงต่างแล้วก็หน้าร้านแล้วก็ทำออนไลน์ตั้งแต่เช้านะครับ จนปัจจุบันน่าจะประมาณหกทุ่ม ก็มีเวลาทำน่าจะครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้นี้ทำเสร็จแล้วนะไปดูกันนะว่ามันคืออะไร ไม่รู้มันจะมีประโยชน์ไหมครับแต่มัน มีคนถามว่าทำไปทำเพื่ออะไรทำยังไงเพราะว่าผม ผมอยากทำอะผมว่าผมอธิบายไม่ถูกนะครับ ทำถ้ามันไม่มีประโยชน์ก็เอาขอให้ได้ทำไปก่อน นะเห็นไหมฮะ ตัวชุดเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันครับอุปกรณ์ว่ามันคืออะไรนะครับเราถอดตัวนี้ออก ยังไม่ได้อะไรครับ <laughs> ยังไม่เรียบร้อย แต่เพิ่งทำเสร็จก็ตื่นเต้นก็เลยถ่ายดู กลไกนี้ผมพยายามจะไม่ใช้อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับก็คือจะให้เกี่ยวกับข้องก็คือในบริษัทตัวเองก็คือตัวแท่นตัวนี้ครับ ชุดนี้เป็นตัวงานกลึงงานไม้ครับ ส่วนส่วนใหญ่ลูกค้าจะทราบวันนี้แล้วว่าชุดนี้ ที่ผมแปลงแล้วก็ผมก็เอาชุดนี้มามาใส่กับตัวชุดโต๊ะตัวนี้นะครับ ใส่ปุ๊บแล้วก็เอาฝาประแจนะครับ เนี่ยฮะ ไอตัวฝาฝาประแจที่มันติดอยู่ในในชุดนั่นแหละฮะเอามาตัด เอามาใส่วงวงกลมๆเอ่อตรงนี้ที่เห็นเป็นรูๆนะผมก็ใส่ด้านล่าง ใช้ฝาประกับเดิมสองอัน เอ่อใช้ฝาประกับเดิมสองอันแล้วก็ต่อน็อตออกมาเล็กๆนะครับเอ่อน็อตเท่าที่เห็นนั่นแหละครับสองตัวใช้ตัวเดียวกัน แล้วก็ต่อกับคันเลื่อยคันเลื่อยธรรมดานะครับ ก็เอาพวกแผ่นไม้อะไรต่างๆที่มีในในบูธนะครับอุปกรณ์แล้วก็ลองไปดูนะฮะ เอ่อว่ามันติดตัวนี้แป๊บนึงนะครับ นี่ก็ยืดประมาณนี้นะฮะ ไปดูกลไกมันก็แปลกดีนะ นะฮะ ตัวนี้ผมยึดด้านนี้นะครับถ้าถ้ามายึดใกล้เดี๋ยวมันจะหมุนชิ้นงานไม่สะดวกแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งกิ๊กด้านล่าง ก็จะไปยึดเอ่อยึดตัวนี้อยู่อยู่ก็ใต้ใต้แผ่นไม้เมื่อกี้นะครับอยู่ประมาณนี้ มันก็จะยึดด้านล่างได้แน่นเอ่อเก็บงานด้านล่างได้ นะครับ แล้วก็ลองเราไปดูตอนปิดนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะปิดประมาณนี้ นะครับเสร็จแล้วก็ชุดตัวเมื่อกี้นะครับที่บอกนะครับ ตัวนี้ก็จะปิดเอ่อปิดตัวด้านล่างมันก็จะนิ่งทั้งด้านล่างด้านบนนะครับแล้วก็ใบเลื่อย ใบเลื่อยที่เห็นนี่ก็จะเป็นใบเลื่อยที่จะต้องแปลงเรียบร้อยนะครับ เวลาผมเลี้ยวงานฉลุเล็กเอ่อเล็กๆนะครับ เดิมๆนี่มันจะเลี้ยวเลี้ยวไม่ค่อยได้มากครับมันมันก็ได้แต่มันได้ เนี่ยถ้าถ้าเรามองดูเห็นไหมครับผมวางนี้แล้วกันเนาะ ทำไมผมเลี้ยวงานได้เล็กจังเลยผมก็แปลงเอานะครับ เนี่ยแล้วก็เจีย เจียด้านหลังช่วยครับให้มันเล็กกว่าเดิมหน่อยไหมครับผมจะเอาใบเล็กๆนะครับอาจจะเล็กกว่านี้นะครับแล้วก็มาใส่ตัวนี้ใส่ด้วยกันได้นะครับ ตัวแท่นหนึ่งสามร้อยนะครับไปต่อเติมไปทำยอดเอานะครับเดี๋ยวมีเวลาต่างๆก็ผมก็พยายามทำเรื่อยๆ จริงๆวันนี้ก็อันนี้คือแท่นฉลุเนาะ วันนี้ยุ่งๆก็เลยทำตัวนี้ครับได้ไม้แดงมา ไม้แดงก็เป็นเอ่อ เป็นตัวตัวชิ้นนี้ครับ ก็ใช้ใช้เลื่อยนี่แหละ แล้วก็ใช้ขวานผ่า ตัด ตัดขาแล้วก็ใช้ขวานผ่าได้สามชิ้น แล้วก็มากลึง กลึงง่ายอยู่ครับ ไม้แดง เนี่ยชิ้นนี้ อันนี้ไม้มะค่า แล้วก็กลึงเมื่อกี้นะครับ นี่เลยครับ ก็เลยทำเป็น เอ่อเป็นด้ามมีด แบบไม่มีเลยครับ <laughs> เปิดในเน็ตก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เอ้ยเอาแบบง่ายๆเรียบๆง่ายๆฮะประมาณนี้เลยกันแล้วก็ใส่ปอกชุดนี้นะครับ กับคุณพี่ที่เลยนะที่ทำลงเกลืองที่ส่งชุดนี้มาให้นะครับ ก็เลยมาต่อเติมให้มัน จำชื่อแกไม่ได้ละเนี่ยฮะใบมีด แต่ยังกลึงไม่เป็นครับใบมีดเขากลึงเป็นแต่สิ่วธรรมดาครับของแพงใช้ไม่เป็น เอาแต่สิ่วถูกๆเนี่ยฮะ สิ่วยี่สิบหกบาทก็ยังจำได้ก็ใช้แล้วก็กลึงด้ามเองเล็กๆเล่นๆ นะครับ ถนัดอันไหนก็ทำอันนั้นนะเนาะเราดันถนัดของถูก นะครับชุดกลึงอย่าลืมนะครับคือชุดนี้ครับเป็นแท่นเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับที่ผมที่ผมติดตั้ง เอ่อดันท้ายแต่ข้อดีโชคดีก็คือมันเป็นลูกปืนครับเป็นลูกปืนแล้วก็นิ่งเลยอย่าเล่นงานก๊อปนะครับตอนนี้มีงานก๊อปมาไม่ดีเลยงานก๊อปดูง่ายครับมันจะมีตัวหนังสือติดอยู่แถวๆนี้เป็นตัวปั๊มนะครับเป็นตัวเอ่อลูกปืนนะครับแล้วก็ตัวแกนต่างๆ ตัวฐานตัวชุดอะไรต่างๆไม่ได้เลยครับ ถือว่าไม่ได้เรื่องเรื่องเลยแหละแล้วก็ นะครับชุดรางไม้สัก นี่ฮะ อันนี้ก็เพิ่งทำไปเมื่อวานนะครับ ชอบอยู่ ที่แรกว่าจะทำมาขายก็หวงเองซะ ซะงั้น ก็ทำไม้ยกไม้ยกสูงมันยังไม่เข้ากันเดี๋ยวหาไม้ที่มันเป็นไม้สักมากกว่า ยาวอยู่น่าจะประมาณแปดสิบเซนนะครับ ซื้อมายี่สิบบาทเอาไม้สัก มันมันจมน้ำมันเก่ามากครับผมก็มาขาดงานเอาก็ได้ละโอเคเนาะเดี๋ยวถึงนาทีขอบคุณครับ